สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีรถแบรนด์หลักนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8 Legender นะคะ ได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะ ได้รถปี 2020 เลขไมล์60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆราคานะคะ เสนอขายอยู่ที่ 1,259,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ นี่คันนี้ได้เป็นสีขาวหลังคาสีดำสวยๆเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟ daytime ให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ พี่ๆขาเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีให้ 2 จุด ป้ายทะเบียนนะคะ เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ พี่ๆเดี๋ยวเรานะคะ run ป้ายใหม่ให้นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยว run เลขสวยๆให้เลยนะคะ พี่ๆขากระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลย รัดด้วยขอบยางนะคะ 20 นิ้วเลยนะ นี่ ได้ยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ ดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย ล้อนะคะไม่มีรอยขูด รอยเบียด รอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมเลยพี่ๆดู ภายในซุ้มล้อไม่มีสนิมเลยกิ๊บด้านในนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีหายแบบนี้นี่สภาพสวยๆนะคะ มีบันไดทางขึ้นมาให้แบบนี้เลย ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะ มีกล้องเลนวอชมาให้ด้วยนะคะ นี่สวยๆนะ เดี๋ยวดูด้านในกันเลยนะคะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะตัดกับสีเบจแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าด้วย คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะพี่ๆนี่ หัวน็อตนะคะเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ โครงสร้างรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้นะ รอยเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้มีแม็กหลังคามาให้แบบนี้เลยนะคะนี่สภาพสวยนะคะคันนี้นะกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของโตโยต้านี่ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เบาะที่แถวตอน 2 ก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ มีรูชาร์จแบตมาให้แบบนี้นะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้าง นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดจนเกินไปนะ แอร์นะคะมีให้แบบนี้ มีให้แบบนี้เลย หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะแล้วก็รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะพี่ๆค่ะนี่ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เรียมสันตัวรถคมชัดนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไมมาแน่นอนนะคะนี่ไฟท้ายนะคะได้เป็นแบบ LED นะสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เสากาดแบบครีบฉลามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้ถึง 5 จุดกันเลยทีเดียวนะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 5 จุดนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย กล้องหลังติดตัวรถมีให้นะคะนี่ แล้วคันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ พี่ๆขาใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะนี่ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะคะ อันนี้เราพับเบาะแถวตอน 3 ให้นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าจะใช้งานสามารถ เอาวางนั่งได้เลยนะนี่ ถ้าไม่ใช้พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะนี่ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมเกรด A แน่นอนนะคะ เราคัดเกรดรถมาให้ทุกคันนะคะพี่ๆขานี่บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ สีขาวหลังคาดำนะคะนี่แล้วได้เครื่อง 2.8 Legender ขับ 4 ด้วยนะคะพี่ๆนี่ ห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ เบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะ สภาพเบาะสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ พี่ๆขาหัวน็อตนะเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของออปชันฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง นี่ภายในนะกระจกปรับลงออโต้ทั้ง 4 บานเลย กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะกุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start นะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ พี่ๆขามี cruise control ให้แล้วก็มีเกียร์ paddle shift ให้แบบนี้นะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งไป 67,000 กับอีก 583 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ หน้าจอนะคะสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง FM AM ได้นะคะ แล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดขับ 2 ขับ 4 นะคะ เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆนี่มีโหมดการลื่นไถลให้ครบนะ ออปชั่นก็ถือว่าครบนะคะพี่ๆขามีเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องนะคะนี่คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ ลูกค้าแล้วดูสภาพห้องเครื่องนะ สะอาดแบบนี้เลย ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะคะ นี่สวยๆรอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะแผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดเลยคานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะ นี่หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆทั้งสองฝั่ง มีแผ่นฉนวนกันความร้อนให้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆ รอยเหรียญบาทรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ก่อนส่งมอบนะคะ เราล้างทำความสะอาดขัดสีดูดฝุ่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แน่นอนนะคะพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.8 Legender ขับ 4 นะคะ ปี 2020 กับราคาตั้งขายนะคะ 1,259,000 บาท ลูกค้าประวัติดีจัดยอดได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเส้นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ หรืออยากได้รายละเอียดการออกรถนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ